เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่ในการ Top Po Channel แล้ววันนี้เล่นเกม Ben 10 Alien อะไรสักอย่างนะครับ ลืมนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเบนนะครับ เสียงก้อนนะครับ อีขอยืมพลังหน่อยดูดแม่งเลยละกัน ไอ้นี่มันขโมยพลังเราไปนะครับผมมันทำให้เราแบบขาด DNA ไปนะครับทำให้ฮีโร่เรามีแค่2ตัวต้นเกมนะครับผม เรียบร้อยครับผมนาฬิกาเกิดปฏิกิริยาช็อตขึ้นมาเบนเทนตื่นมามีอะไรวะไม่มีอะไรหลับต่อละ เช้าวันต่อมา ตูมระเบิดลงตูมเป็นโกโก้คันไม่ใช่ครับคนละเรื่อง โอ้ยอะไรครับเนี่ย
Good, you're awake.
เบน
Something's crash-landed over there in the canyon.
ผมว่ามีเรื่อง บางอย่างที่ทำให้เธอต้องออกไปข้างนอกแล้วล่ะ นี่คือเกวนสเกสกี้นะ ครับมั่วครับ
I'm going to go hack into the ranger station cameras.
อาปูหนูอยากไปกินไอศครีมพาไปกินหน่อยได้มา
Maybe we can get a closer look. Don't bother.
เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ก็ได้นะเดี๋ยวฉันแปลงร่างเป็น
Leave this to a professional. I'll just accelerate over there and check it out myself.
ฮีโร่นะเธอได้กินแบบโดยไม่ละลายเลยเจอกัน
It's hero time.
หน้าไปละบ๊ายบาย เอา อะไรครับเนี่ย
Go, mighty Omnitrix power!
เหมือน พลังมันหมดนะเอ้ย เฮ้ เป็น อะไร
So, Gwen,
ติด ติด
what do you have from those ranger station cameras?
ไม่ติดกัดแม่งเลยโอ้ฉันว่าเบนมันบ้าไปแล้ว loading นะครับอันนี้ผมพากมั่วนะครับทุกคนครับโอเคเริ่มเกมมาแล้วนะครับผมโอเคครับผมไปทุกคน let's go ผมจะเล่นให้จบแล้วกันแปลงร่างเป็น 4 Ohm นะครับ <laughs> 4 Ohm พ่อ 4 arm มา กดสามเหลี่ยมเพื่อ attack นะครับแต่ผมกดสี่เหลี่ยมขอโทษทีมาดิมาดิครับก็มาดิ มันนะเกมนี้ต่อยเลยไม่ต้องพูดมากนะครับ สบายๆฮะสบายๆ อ้าวแปลงเป็นเบนเทนแล้วกูจะต่อยยังไงนะโอ้โหมันมี7ตัว ต้องเจอฮิสบัตนะครับใช่ป่าวะ ชื่อนี้ป่าวะจำไม่ได้นะครับผมไม่ได้ดูนานโอ้โหสมัยเด็กเป็นเด็กโข่งครับ บอกเลยว่าต่อยอย่างเดียวช่วงนี้มันแค่การต่อยนะเกมนี้ <laughs> ไม่มีอะไรเลยมันแค่การต่อยอย่างเดียว ยังมีอีกอ่ะ เน็กอ่ะเน็กเรียบร้อยครับผมผ่านแล้วไป ก็มาดิ เดินชิวๆสบายๆไม่ยากต่อยนี่ก็ได้นะครับเพื่อจะได้เอาพวกพลังนะครับ มีคนลงมาว่ะต่อยไปดิ อ่อนเกินไอ้พวกนี้ตอนแรกๆมันอ่อนมากนะครับ ไปต่อยไป ต่อยไปอันนี้ผมเล่นในมือถือนะทุกคนครับผมจะ เล่นให้จบนะครับในคอมใน PlayStation 2 PlayStation 2ก็เล่นจบไปแล้วแต่ว่าผมจะลองเล่นในโทรศัพท์ให้จบบ้างนะครับผมไม่เคยเล่นจบเลยคือโหลดมาไว้แต่ไม่เคยเล่นสักทีนะฮะ <laughs> มาลองดูว่ามันจะจบได้ไหมนะครับ Let's go มีไฟนะครับ แปลงร่างเป็นตัวที่มีไฟเพื่อเหยียบไฟออกไป Good job เบนทำดีแล้วไอ้หนูเดินทางต่อไปให้ดีล่ะ ไปเก็บซูโม่สแลมเมอร์ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นสะสมในด่านนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่เคยเล่นมาผมเก็บครบแล้ว แล้วก็ด่านแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องใช้อะไรวะ ไอ้ cannonball อะครับ มากลิ้งเอาซูโม่อีกอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ต่อยไปก่อนเลยเรามีหน้าที่ต่อยเดียวก็ต่อยไปก่อน มันยังไงมันยังไงหนุ่มมันยังไงฉีดไม่โดนด้วยกูเยี่ยวเอาไม่โดนอีกก็พอไม่ฉีดละ <laughs> Let's go alright นี่ตรงนี้มันมีซูโม่ให้เราเก็บนะครับ เราต้องขึ้นไป ข้างบนนี้นะปึ๊บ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  อันนี้ก็เตือนจังเลยแหมมีการเขียนแบบถ้าคุณเก็บอันนี้ครบจะมีพลังแล้วของขวัญพิเศษให้คุณน่ะไม่ต้องบอกครับพี่ ผมรู้นะครับพี่ผมรู้ มีคนลงมาแล้วครับเราต่อยหินนี้ก่อนมันจะมีพลังอยู่นะครับเดี๋ยวเอาไอ้นี่มันเกะกะเว้ยเอาไป กูต่อยหินแล้วงั้นนะมึงมานี่ดิ เอาหินก่อน ปึ๊บได้พลังแล้ว มันเป็นในนี้ครับ Ultimate Power นะครับ คืออะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน งงเหมือนกัน ไปต่อเลยเฮ้ย เกือบตก ต่อยต้นไม้ต้นใหญ่นี้ได้ปะไม่ได้เนาะโอเคผมไม่ต่อยละไป พลังผมจะหมดแล้วอ่ะผมขอต่อยเอาโหล่วงไปหมดเลย อันแน่ ก็มาดิครับตัวใหม่ มันใหม่ตรงไหนเนี่ยตัวใหญ่เกิดแล้วครับผมตอนนี้ อี ยากูเพิ่งฟื้นกูลงมาจากอวกาศโอ้ย โอ้ยโอ้โห กูตื่นมาที่ไหนเนี่ย ไปดีกว่าเว้ย โอเคครับตอนนี้มันมีตัวลุกขึ้นมาแล้วนะครับผมตอนนี้พลังหมดเหมือนกันนะฮะไอ้นี่ก็ยิงจังเลยจิ้วจิ้วจิ้วนี่เบนต่อยเจอเบนต่อยไม่ใช่เบนโตนะเบนต่อยนี่ กดแปลงร่างเป็น บัตเตอร์ไฟมัน RV ไม่ใช่แปลงร่างเป็นโฟอาร์มนะครับ มาดิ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  กูมาอะไรของกูเนี่ยไอ้ซัดเจอหินหน่อยวิวคุยโดนอย่างเจ็บอย่างเจ็บ โอ้มึงก็ตีกูเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยทำไมเล่นไปมันยังไงไอ้หนูมึงต่อยไม่โดนว่าแขนมึงใหญ่แขนมึงก็มีสี่แขนมันต่อยไม่โดนไปโกครับผมไปต่อครับ เก็บพลังก่อนต้องเก็บพลังก่อนแล้วก็ DNA อะไรวะอ๋อคือมันบอกให้เราเก็บ DNA พวกนี้ด้วยนะครับเพื่อจะมีพลัง ให้มันค้างคานานนะครับ ผมจะไม่โดดตรงนี้ตกนะครับผมจะไม่ตกเลยโดดดีๆล่ะไอ้หนูวึบ วึบ วึบ อ่ะเบื้อยแม่หลอนไปเรื่อยนะช่วงนี้ ต่อยไป มาดิ โอ้โหหายคู่บอกเลยหายคู่เมื่อกี้หายคู่โอ้ยมีคนยิง มันยิงอะไรมาถุยน้ำลายใส่หรอไม่ดีนะ ไอ้หนุ่มคนนี้มันร้ายกาจมาดิ เอ้ย เอ้ยเอ้ยมึงเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม เอาไปเล่นไป ตรงนี้สามารถโดดข้ามไปได้เลยนะครับ เขียนแล้วไปต่อ เอ้ย มันมีไอ้สีแดงนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อ เพื่อจะให้พลังสีแดงมันลดช้าลงนะครับ Attack Manic Bush นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ใหม่ พี่ตัวใหม่อีกแล้วเหรอ พี่ตัวสูงจังเลย ถ้าผมเป็นเบนนี่ผมเตี้ยกับพี่นะเนี่ย เอ้ยไอตัวนั้น โอ้ย กูขอเดินผ่านหน่อยได้ไหมอ่ะ กูไม่มองมึงก็ได้ กูไปละ <laughs> ผมพายตัวหลังอยู่ <laughs> โอเค มา ต่อยไป เรียบร้อยนะครับผม Attack Combo นะครับผม ก็เหมือนกับแบบ combo แล้วแบบเป็น combo อะครับ มันก็คือ combo ทางการต่อยเฉยๆไม่มีอะไรหรอกช่างมันเถอะเฉียมาดิเฉียเออจะตายเว้ยไหวแล้วเฮียโดนตบทีกูเป็นเบนเลย เบนต่อยดิเบน อย่าตีหนู โอ้โหเฮียมึงกันไม่อยู่เลยนี่หว่าไอสัตว์มา ไอเบนกันไม่ได้นะครับ ตอนนี้เป็นโฟโอมนะครับ เราแปลงเป็นโฟโอมแล้วก็ มาหยิบก้อนหินอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เว้ย มาไถดิ ไถแล้วดัน ไปดันไป Let's go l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 et's go อ่ะ let's go let's go let's go ขึ้นไปแล้วตรงนี้เก็บซูโม่ได้ไหมวะจำไม่ได้วะเชื่อ ไม่ไหวจริงไปแม็กบอกว่ามึงอย่ามาข้ามบทไอเวนมึงไปทางที่มึงไปเถอะอะไรอย่างงี้นะครับกูไม่ข้ามมาได้เพื่อนเอ้ยปูแม็กเพื่อนเลย โอเคครับผมตอนนี้น่าจะเข้าอุโมงค์นะฮะ มาแล้วครับผมตอนนี้บอกเลยว่ามันเป็นฉากเดือดนะเมื่อกี้แม่งมีคนโทรมานะครับไอ้ซัดกูกำลังเล่นเกมเว้ย มันยังไงกันวะ ตอนนี้ก็มาอยู่ในอุโมงค์ที่ไม่มืดเลยนะครับเป็นอุโมงค์ทิพย์หรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้มันมีคนเยอะจังวะเฮ้ยมึงลงรัวอย่างนี้ไม่ได้อะไรท่าใหม่มาครับผมต้องไม่ได้เอา combo นะครับคือคอร์นาโดของโฟอาร์มนะครับต่อย1 2แล้วก็สามเหลี่ยมอ่ะ1 2แล้วก็สามโอ้โหมึงให้กู combo ดิ1 2ก็สามเหลี่ยมผมก็ไม่ได้เลยว่ะเพื่อน จะล่ะ combo กูอย่างเท่ครับทุกคนแม่งเท่จริงๆนะเนี่ยต่อยไปต่อยไป ยังไม่ตายอีกอะยังอยู่อีกอะเอ้ยมันมาแล้วมันจะโดดแล้วก็มันก็โดดแล้วเฮ้ย กูตดด้วยเป็นไงล่ะ ฟ้าก็ร้องนะตอนนี้ฝนจะตกนะฮะ มันโดดลงมาเพื่อจะเปิดทางให้เรานะครับหรือง่ายคือมันตดทีนะครับสะเทือนยันพื้นหล่นนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ ถ้าเป็นคนจริงนะบอกเลยว่ามึงโดนหินขูดหน้าแตกไปแล้วจริงๆมันยังไง หนาหนีเด็ดแก เจอพายุคาราโด คอมโบคาราโด1 2นี่สลัดตราต่อยอะไรของกูเนี่ยมาดิ มันยิงกูยังวะเอากูจังวะไอ้พวกเนี้ยมึงจะเอาใช่ไหมไอ้ตัวนั้นมึงมึนอะไรมึนอะไรมึง <laughs> จะเอาไงตัวเนี้ยมึงเอามันมาทีตัวทีตัวอย่างนี้ดิวะ จบครับผม หมดยัง หมดแล้วบอกนะนี่โดดข้ามไปเลยแล้วกันแล้วก็จะมีคนลงมา ชิบตามที่กูพูดเลยกูไม่น่าพูดเลยแม่งมาจริง มันเจอคอนโดกูหน่อยไหม ตึ๊ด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 เออหนึ่งสองเฮ้ยกูทำไม่เป็นแล้วว่ะหนึ่งสองตึ๊ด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 โอ้โหแม่งมันจริงๆเลยคอนโดโคตรเท่ ไป let's go ทุกคนกูยังเล่นคอนโดอยู่เลยเนี่ย <laughs> ไป ชื่อว่าแต่พี่มันดี ลงมาเร็วๆหนะครับ พลังก็จะหมดนี่หว่าเดี๋ยวขอเก็บพลังก่อนทุกคนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆเบนต่อยด้วยเบนเบนต่อยไม่ใช่เบนโตะเหมือนเดิมไอ้นั่นมันทำอะไรอ่ะกูต่อยมันต่อยอยู่ข้างนอกครับทุกคนไอ้ตอนนั้นมันต่อยกำแพงอยู่มันเป็นอะไรไม่รู้มันมายังไงมันต่อยกำแพงทำไมมีอะไร ให้ช่วยเปล่าให้ช่วยเปล่าไอ้นั่นติดไฟน่าตายนะครับปล่อยแม่งตายไปเรียบร้อยครับตามยถากรรมนะครับ เฮ้ยมาช่วยต่อยดิเดี๋ยวช่วยต่อยเปล่า ไม่ต้องช่วยแล้วมีคนกำลังตีกูอยู่นี่หว่าลืมดูตัวเองเฮีย ทุกคนนะครับผมว่าผมไหวว่ะ โอ้โหมือเกือบโดนกู อย่ามองนะอย่ามองนะ อย่ามองนะเฮ้ยอย่ามองนะเฮ้ยมองใช่ไหมจัดไปเดี๋ยวกูไปหามึงเองเพื่อน ไปทุกคนเราจะไปกระทืบมันกัน Let's go อีมันยังไงวะไหนใครทำให้กูตื่น ไอ้หนู มึงใช่ไหมมองหน้าแป๊บตัดทางมึงแม่งเลยมึงไม่ต้องกลับมึงไม่ต้องขึ้นมาหากู มึงเจอกู มึงเดือดจังวะเดี๋ยวมันเจอผมนะครับทุกคนมาดิครับเฮียเฮียเฮ้ยผมชอบกดผมรู้ว่าเล่นกบอยู่เฮียกด L <laughs> L สี่เหลี่ยมเป็นกันนะครับนั่นแหละประมาณนั้นแหละผมพลาดเฮียเฮีย ฟอร์อาร์มต่อยหน่อยแล้วต่อยแล้วโอ้เฮีย มันต่อยผมกันไม่ได้เอากูแปลงร่างไปเป็นทำไมแปลงร่างโฟอาร์มแล้วต่อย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 เฮีย กูเล่นเลยเนี่ยเอ้ยต่อยไม่เข้าเลยวะ อย่าเอาลืมอีกแล้วทุกคนขอโทษครับผมกด L สี่เหลี่ยมนะฮะ L เขาเรียกอะไรวะ L ช่างแม่ง <laughs> ลืมว่าอ๋อกูกดอีกแล้วว่าขอโทษครับทุกคนโดนตบเอาหลบได้เบนมันเตี้ยไงเบนมันเตี้ยครับผม อย่าเดี๋ยวเจอพลังนี้ครับ โอ้ยเจ็บว่ะอันนี้เจ็บว่ะ เจ็บก็เอาอีกกันไม่ทันไม่เป็นไรเฮ้ยมือมันติดมือมึงติดกูจำได้มือมึงติดกูจำได้มึงมานี่เลยมึงมานี่ ผมมินิเกมนะครับเป็นมินิเกมให้เล่นท่านะครับ ฟึบฮิตบัตกูจะเผามือมึงไอ้ซัด บอกเลยว่าแสบๆนะครับเป็นผมนี่ลองกรากนะฮะ โอ้โหแล้วไม่แปลงแล้วโฟอาร์มเหมือนเดิมอะเป็นฮิตบัตทำไมเนี่ยโอ้ยฮิตบัตไม่ดีต่อยได้อยู่ ได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยกูโดนอีกแล้วเฮ้ย ผมว่าโฟอาร์มดีกว่านะจริงแต่เราขอเล่นดีบาร์ก่อนแล้วกันไหนๆก็ เฮ้ยเป็นไอเบนแล้วก็เป็นฟอร์อาร์มดีกว่าเนาะ <laughs> ผมว่าไอ้ฟอร์อาร์มอ่ะมันยังปาหินเอ้าแล้วกูไม่แปลงร่างเลยเฮ้ย เป็นอะไร อะไรมันแห่ใส่เราเหม็นปากรู้ป่ะมึงไม่แปรงฟันมึงลงมาจากอวกาศมึงก็ไม่แปรงฟันทุบก็ไม่โดนมันมันยังไงอ่ะมันยังไงอ่ะมันเอาเหรอมันจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมอ้าวมือหล่นเหรอพี่อ้าวผมกดสี่เหลี่ยมรอเลยรู้นะหักนิ้วป้าบเป็นนิ้วจริงบอกเลยว่ากูร้องกรีดกราดนะครับ อ้าวโมโหอีกแล้วเหม็นปากเว้ยโอ้โหมึงพ่นน้ำลายมาทำไมเนี่ยมันเหม็นรู้ไหมอย่ามาตีกู อย่าต่อยกูอุ้ยต่อยโดนเหรอมึงเอาเหรอมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมเอ้ย อ้าวเรียบร้อยล่วงอย่างเงี้ยเจอกูเยี่ย อ้าวหรือว่าสี่เหลี่ยมชิบหายแล้วกูเบะ ขี้แทบแตก โดนต่อยทีนึงด้วยหลบดิจิตอลแล้วแปลงฟอร์อาร์มแล้วก็ต่อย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 แล้วก็จะโดดทำเพื่ออะไรเนี่ยปาหินดิ นี่อันนี้นี่สิจ๊ะเหี้ย รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วเพื่อนมันนอนแล้วแปลงร่างเป็นฟอร์อาร์มเหมือนเดิมแล้วก็กดโอรัวปาแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วกดสี่เหลี่ยมนะครับตอนนี้ต่อยหน้าไปทีนึงแล้วกลิ้งลงพื้นสามเหลี่ยมไป ไม่ได้เวลาฮีโร่เย้ย มานี่มึงอ่ะมานี่อย่าทำกู โคตรเจ็บ เรียบร้อยนะครับยืนแอคหล่อด้วยยัดเข้เบนมึงตึงเกิน 11:28 นะครับเดี๋ยวว่าเล่นได้ไวอยู่มั้ง เฮ้ยนี่กูได้พลัง
Whoa, check it out.
กูคืนละมึงเอาพลังกูคืนใช่ไหมมึงเอาไม่ใช่ดิมึงเอาพลังกูไปใช่ไหมดูซึมเข้าไป
I think it's a piece of the Omnitrix. I knew there was some reason my watch wasn't working.
เฮ้ย อย่างน้อยฉันก็ได้ พลังคืนแล้วนะปู่ ไอ้เบนมึงบ้าหรือเปล่ามึงได้พลังแค่นี้
This robot looks like it must have used your Omnitrix crystal to power it.
มึงก็ยังซื้อโดนัทให้กู ไม่ได้กูหิวแล้วเนี่ ย
Now the only question is,
ไม่ใช่โดนัทไอ ติมนี่หว่ากูลืมครับขอโทษครับปู่
where are the rest?
ฉันว่านะแกสองคนควรไปเรียนหนังสือให้มากไม่ใช่มานั่งโงเออยู่อย่างนี้มึงทำอะไรเบน แปลงร่างไงล่ะเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยอ้าวมันมีความเป็นตาสีฟ้า ตาสีเขียวดิตัวสีฟ้า เซซาลาเลสยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ว่าตัวนี้กูได้ตัวนี้กลับมาแล้วกูซื้อให้มึงไว้แน่นอนไอ้เกวน
I wonder if they know who they're dealing with.
ไปซื้อมาดิมึงไปซื้อมาเลยเดี๋ยวกูรอแดก จบเกมนะครับผมอันนี้คือ chapter ที่1เดี๋ยวเจอกัน chapter ที่2สวัสดีครับ